ถูกสร้างเอาไว้อยู่บนก้อนหินกลางป่าลึก อยู่ในกลุ่มเทือกเขาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ที่แห่งนี้มีชื่อว่าวัดพระพุทธบาทสี่รอย ถูกค้นพบตั้งแต่สมัยพญามังรายมหาราช อันเป็นปฐมกษัตริย์แห่งดินแดนล้านนา ก็เกือบประมาณ 800 ปีมาแล้ว ตามตำนานเล่าว่า ก้อนหินก้อนนี้ เดิมก็คือพระที่บวชในพระพุทธศาสนา และถูกสาปให้กลายเป็นเปรต เพราะการทำบาปอย่างมหันต์อย่างใหญ่ยิ่ง และถูกสาปให้เป็นก้อนหิน อยู่ต่อไปชั่วกัปชั่วกัลป์จนกว่าจะมีผู้มาปลดคำสาป ตามคัมภีร์พระพุทธศาสนาของเรา เรามีพระพุทธเจ้ามาแล้วทั้งสี่พระองค์ ในสมัยโบราณภูเขาแห่งนี้ถูกยกย่องให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ลึกลับ อันที่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาย่างกราย เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปหลายร้อยปีพันปี พระพุทธเจ้าทราบดีว่ามีเปรตตนนี้อยู่ พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งจึงได้เสด็จมาโปรดสั่งสอนเปรตตนนี้ เมื่อสั่งสอนเสร็จแล้วก็ได้ประทับรอยเท้า แล้วให้คำพุทธทำนายเอาไว้ จนพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆมา ก็ได้มาประทับรอยเท้าเอาไว้ถึงสี่พระองค์ สี่รอยเท้าถึงสี่ขนาดด้วยกัน จะถูกประทับรอยเท้าให้เป็นรอยเท้าเดียวกัน ด้วยพระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย คือพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า หรือพระศรีอริยเมตไตรย ในอนาคตในคำทำนายของพระพุทธศาสนา เมื่อพระศรีอริยเมตไตรยมาโปรดเปรตตนนี้แล้ว เปรตตนนี้จะกลายมาเป็นมนุษย์ และได้บวชในพระพุทธศาสนาต่อไป